จาวะสังฆาราโปาทวยธรรมนิโนโอปาิตวานิโรชานติเตสังโฆปัสมโมสุโคหลับตาลับาลับหัวกลับหลัาหลับตาับเป่ย้าทิเหน แตขอปาหัวขามดหัวด้านด้านลิกับลิกซ้ายไปเป็นดีสมัยนั้นสิตสะาวอรหังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณะสัมปันโนสุขทโลกวิทะน 안 <susur>